ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ช่วยด้วย
รสชาติ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ดีมาก ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อด้วย
An ally has been defeated.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
Dragon and Slayer have appeared.
มันกำลังเกิด
ไปนะ
จงเป็นของฉัน
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
An enemy has been defeated.
อย่าเข้ามานะ
An ally has been defeated.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ ระวัง Dark Slayer ให้
An enemy has been defeated.
ที
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี นี่คือลูกศร
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
Slayer has been
รู้สึกได้ถึง
สุด
defeated.
พลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
ยอด
An ally has been defeated.
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
An enemy has been defeated.
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Enemy ultimate. Shut down.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ขอโทษนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่อยากจะเชื่อ
Nice assist. Dragon has been
ผู้ที่ไม่
เจ๋ง
defeated.
เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
แจ๋ว
Ultimate. Your team has destroyed a tower. Onslaught.
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อย่าเข้ามานะ
Bloodbath. An enemy has been defeated. Ultimate. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Nice assisting.
รับไปซะจงสูญส
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Onslaught. Dominating. Double kill. Your team has destroyed a tower.
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
Victory!